ช่วงนี้คนที่สั่งซื้อของออนไลน์เจออีกแล้วฮะอย่างคุณแม่รายนี้เขาสั่งซื้อผ้าอ้อมสำเร็จรูป
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้แต่ว่าพอกล่องพัสดุมาถึงเนี่ยเอ๊ะทำไมมันมันดูแปลกๆมันดูบูบี้บูบี้อะไรเงี้ยนะ
ก็คือเห็นกล่องมาใหญ่อยู่นะแต่ทีนี้พอเปิดในกล่องปุ๊บ
อ่าอ่า
ไม่ใช่ผ้าอ้อมสำเร็จรูป
ถูกต้องเป็นอะไรดูภาพดูคลิปฮะ
ค่ะ
นะคะ ดูของข้างในกัน นี่ มันก็ลง สั่งไปแปดห่อ ได้มาแค่นี้ค่ะ เพื่ออะไรคะ อาหารหมาให้ทำไม อาหารหมาให้ทำไม
เอออย่างที่เธอบอกคือ้เธอสั่งผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้ลูกเนี่ยแปดห่อ
โอ ค่ะ
อ่าได้มาแค่สอง แล้วที่ช้ำก็คืออาหารสุนัขหรือว่าอาหารหมาเนี่ยให้มาทำไมไม่ได้สั่ง
โอ้
เออเนี่ย
แต่นี่คือคุณแม่เขารอบคอบนะที่
สั่งไปแปดห่อ
ครับ
ก่อนที่จะเปิดกล่องเนี่ยมีการ
ได้มาแค่นี้
ถูกต้อง
บันทึกภาพเอาไว้
ค่ะ
บันทึกคลิป
เออ
เพื่ออะไรคะอาหาร
วิดีโอไว้
เพื่อเป็นหลักฐานไปยัง
หมาให้ทำไมอาหารหมา
ปลายต้นทางที่เราสั่งซื้อสินค้าด้วยนะฮะอย่างที่เห็นคือสั่งไปแปดได้มาแค่สองทิชชู่เปียกมือหนึ่งสายชาร์จรุ่นเก่าอีกหนึ่งอาหารกระป๋องสุนัขเนี่ยอีกหนึ่งกระป๋องทำเอาโอ้คนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยงงอย่างมากนะฮะที่สำคัญอย่างที่บอกไปคือกล่องพัสดุเนี่ยสภาพมันยับเยินจริงๆฮะมีร่องรอยกรีดข้างกล่องแล้วด้วยคล้ายถูกเปิดมาก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วก็มีการติดเทปกาวพันรอบกล่องด้วยก็เลยเอาคลิปนี้เนี่ยมาโพสต์เตือนภัยในกลุ่มชนแดนบ้านเราฝากเตือนคนที่สั่งสินค้าจากทางแอปดังกล่าวเนี่ยให้เช็คสินค้าให้ดีก่อนจะจ่ายเงินตอนนี้ยังหาคนรับผิดชอบไม่ได้เลยนะครับทีมข่าวของเราก็ไปเจอกับผู้เสียหายคนนี้ฮะอยู่ที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่าเธอสั่งผ้าอ้อมจากแอปดัง
ค่ะ ค่ะ อืม
มาแปดห่อด้วยกันมาให้ลูกพอพัสดุมาถึงก็วางเงิน หลังจ่ายเงินก็วางเอาไว้เพราะว่าตอนนั้นเธอกำลังยุ่งนะเขามาส่งแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
กระทั่งเพื่อนร่วมงานมาเห็นกล่องเข้าสังเกตเอ้ยกล่องทำไมมันบุบบุบบี้บี้นะมาเปิดดูเออยังดีที่รอบคอบอย่างที่เจนนี่บอก
ค่ะ
คืออัดวิดีโอไว้ด้วยนะฮะ
สั่งไปแปดห่อ
พอเปิดกล่องออกมาเอมันไม่ตรงปกอย่างที่สั่งเอาไว้รู้สึกโอ้โหรู้สึก
ได้มาแค่นี้ค่ะ เพื่ออะไรคะอาหารหมาให้ทำไม
มันเสียใจอ่ะ
อาหาร
เสียความ
อืม
หมาให้ทำไม
รู้สึก เพราะว่าสูญเงินไปกว่าเจ็ดร้อยบาทลำพังเธอทำงานเนี่ยได้ตั้งหลายวันกว่าจะได้เงินแบบนี้โอ้โหไม่น่าจะ ทำกันเลยนะฮะโอ้โห สั่งซื้อของไปเจ็ดร้อยกว่าสี่ร้อยกว่าบาทใช่ไหม
สั่งไปแปดห่อ
ค่ะ ประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
ได้มาแค่นี้ค่ะ
สี่ร้อยกว่าบาทโอ้เสียความ
อืม
เพื่ออะไรคะอาหารหมาให้ทำไม
รู้สึกจริงๆเอาฟังเสียงเธอหน่อยฮะ
แล้วสภาพกล่องมันเป็นยังไง
สภาพกล่องคือมัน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 ไม่เรียบร้อยอ่ะมันรอยกรีดมันมันยุยี่อะค่ะ
อืม
ก็เลย ก็เลยสงสัยเอ๊ะตั้งแต่น้องเขาเอามาวางไว้ว่าทำไมมันกล่องมันแปลกๆนะ เลยขึ้นเอามาแกะดู
อืม
ปรากฏว่าข้างในเป็นอย่างที่บอกอะค่ะ
อืม
ก็กระป๋องอาหารหมาหนึ่งกระป๋อง
อืม
ทิชชู่เปียกหนึ่งห่อที่ชาร์จแบตค่ะ
หญิงสาวดังกล่าวเธอก็สอบถามไปที่ร้านค้าที่สั่งของทางร้าน ยืนยันนะฮะว่าส่งของให้ครบตามจำนวนที่สั่ง แล้วก็ที่ร้านเนี่ยไม่ได้ขายอาหารสุนัข
อืม
ขายแต่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปอย่างเดียวแต่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะ
ไปแปดห่อ ได้มาแค่นี้ค่ะ
ตรวจสอบให้อีกครั้งแล้วกันจนถึงขณะนี้
เนี่ยอะไรคะอาหารหมาให้ทำไมอาหารหมาให้ทำไม
ยังหาคนรับผิดชอบเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะครับ
อืม